สวัสดีค่ะ สมาชิกกลุ่มเรารักเลขทุกท่าน เอฟ ซี อาจารย์หน่องและทุกท่านที่อยู่ใน YouTube ช่องอาจารย์หน่องทีวีนะคะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สีมงคลวันนี้จะมีสีฟ้าสีแดงและสีชมพู สำหรับไพ่เสี่ยงทายประจำวันนี้ได้ไพ่หมายเลขสองค่ะ ราชินีพระจันทร์ กับไพ่หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ไพ่ The World ดังนั้นวันนี้ท่านใดถ้าจะเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญและอุทิศบุญให้กับพระแม่ธรณี นะเป็นการเสริมดวงคุณในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนค้าคนขายคนทำงานนะสามารถอุทิศบุญและแผ่บุญให้กับพระแม่ธรณีได้นะคะ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ประจำวันนี้ สองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าเก้าหก สองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าเก้าหก เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ประจำวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ นะคะดาวหนึ่งคือดาวอาทิตย์ กำลังหก วันนี้คนวันอาทิตย์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขแปด Strength กับไพ่หมายเลขศูนย์ The Fool ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันอาทิตย์มาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท หรือถ้าใครมีกุมารหรือตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลของค์กุมารก็เป็นสื่อให้กับคุณนะคะ เสริมดวงคนวันอาทิตย์ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมว หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็ก วัดพระบาทน้ำพุ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอาทิตย์ แปดศูนย์หนึ่งสองเก้า แปดศูนย์หนึ่งสองเก้า เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอาทิตย์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดาวสองคือดาวจันทร์นะฮะกำลังสิบห้าวันนี้คนวันจันทร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสิบ ไพ่กงล้อ กับไพ่หมายเลขสิบหกค่ะ ไพ่ Tower ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันจันทร์นะคะ มาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง ที่พักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะ กับเลขทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือคันที่ถูกเฉี่ยวชน นะคะถ้าไม่มีรถส่วนตัวที่ถูกเฉี่ยวชนก็วันนี้ถ้าดูข่าว เห็นเขาเสนอข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถนะคะเลขทะเบียน เลขทะเบียนคันนั้นก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ เสริมดวงคนวันจันทร์ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพ หรือทำบุญกับมูลนิธิ ร่วมกตัญญูปอเต็กตึงหรือร่มไทรเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่คนวันจันทร์ หนึ่งศูนย์หกสามแปด หนึ่งศูนย์หกสามแปด เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันจันทร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันอังคาร นะดาวสามคือดาวอังคารกำลังแปด วันนี้คนวันอังคารได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสิบห้า กับหมายเลขเก้า นะฮะดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันอังคาร มาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง นะคะอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ หรือถ้าท่านใดมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขซิมซีจากพระราหูก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะเสริมดวงของคนวันอังคารทำบุญกับคนพิการหรือคนตาบอดหรือทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแคเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอังคาร หนึ่งห้าเก้าสี่เจ็ด หนึ่งห้าเก้าสี่เจ็ดเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอังคารในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน พุธกลางวันนะคะ โอเคดาวสี่คือดาวพุธกลางวันกำลังสิบเจ็ดวันนี้คนพุธกลางวันได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสิบแปด นะกับไพ่หมายเลขเจ็ด ดังนั้นวันนี้สื่อของคนพุธกลางวันมาจากทะเบียนรถที่นั่งในวันนี้ นะรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทาง นะคะหรือเมื่อคืนนี้ถ้าคุณฝันอะไร นะคนพุธกลางวันจะฝันแม่น นะคะ เสริมดวงของคนพุธกลางวันหากฝันถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงที่เราเคยเลี้ยงแล้วเขาไม่อยู่แล้วอย่าลืมทำบุญให้กับเขาด้วยนะคะ เขากำลังเปลี่ยนภพภูมิต้องการบุญนะเพื่อจะไปในภพภูมิที่ดีๆ หรือถ้าจะเสริมดวงในการร่วมบุญสร้างถนนหนทางนะสร้างทางเข้าวัด ซื้อที่ดินถวายวัดนะคะร่วมบุญไปเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางวัน หนึ่งแปดเจ็ดสองห้า หนึ่งแปดเจ็ดสองห้าเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางวันในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนนะคะ ดาวแปดคือดาวพุธกลางคืนกำลังสิบสองวันนี้คนพุธกลางคืนได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขหนึ่งเมจิกเชียนกับไพ่หมายเลขสี่ค่ะ ไพ่จักรพรรดิ นะคะดังนั้นวันนี้สื่อของคนพุธกลางคืนมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ นะคะแล้วก็อายุของพ่อ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้ว เสริมดวงของคนพุธกลางคืน ถ้าพ่อไม่อยู่แล้วก็ทำบุญอุทิศบุญให้กับท่าน นะคะหรือจะทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนหนังสือหนังหานะคะกับโรงเรียน นะที่เขาขาดแคลน เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางคืนหนึ่งสี่สามแปดเจ็ด หนึ่งสี่สามแปดเจ็ดเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางคืนในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพฤหัส นะ ดาวห้าคือดาวพฤหัสกำลังสิบเก้าวันนี้คนวันพฤหัสได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสิบสี่ นะฮะ ชัมพรันกับไพ่หมายเลขสิบเก้า นะไพ่เด็ก หรือไพ่ The Sun นะคะ วันนี้คนวันพฤหัสนะคะจับเลขดีๆนะคะมีโอกาสปังก้อนใหญ่ๆ สื่อของคนวันพฤหัสมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ อายุสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาให้เขาหยิบเลขให้ หรือสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ เสริมดวงคนวันพฤหัสนะฮะทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็กวัดพระบาทน้ำพุ นะคะหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำถวายค่าน้ำค่าไฟวัด นะฮะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพฤหัสนะคะหนึ่งสี่เก้าหกห้า หนึ่งสี่เก้าหกห้าเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพฤหัสในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันศุกร์ นะฮะดาวหกคือดาวศุกร์กำลังยี่สิบเอ็ดวันนี้คนวันศุกร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขห้า ไพ่พระนะคะกับไพ่หมายเลขหกค่ะ Lover ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันศุกร์มาจากอายุของคนที่คุณรักคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาลูกหลาน นะคะหรือวันนี้คุณทำบุญอะไรเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันศุกร์ห้าหกสองหนึ่งเก้า ห้าหกสองหนึ่งเก้าเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันศุกร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันเสาร์ ดาวดาวดาวเจ็ดคือดาวเสาร์กำลังสิบวันนี้คนวันเสาร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสิบสาม นะกับไพ่หมายเลขสิบสอง นะคะไพ่เดกับไพ่แฮงแมน ดังนั้นวันนี้คนวันเสาร์นะคะ สื่อของคุณนั้นมาจากอายุของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลงเลขห้องเลขที่ห้องเลขที่เตียง นะคะเสริมดวงคนวันเสาร์ นะฮะ ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันเสาร์หนึ่งสามสองแปดศูนย์ หนึ่งสามสองแปดศูนย์เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันเสาร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะสำหรับเลขเด่นเย็นนี้นะคะใช้ตอนห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งและหนึ่งทุ่มครึ่ง สองหนึ่งห้าสามสี่หกเก้า สองหนึ่งห้าสามสี่หกเก้าเป็นเลขเด่นเย็นนี้เอาละอาจารย์หน่องขออวยพรทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ